วัสดีครับ พี่น้อง ที่รัก ทั่วโลก ครับมื้อนี้ เป็นบุญ ครบรอบ 365 มื้อมาครบรอบ1 ปี บุญประเพณีสงกู บ้านสนาม สงกูหลวงปู่พระครูสุนทร
จังหวัด
สาธุกิจ ชื่อเล่นชื่อหลวงปู่สุน ทิคาปัญโย หลวงปู่พระครูวิจิตรธรรมนิเทศ
จังหวัดสารคาม
ชื่อเล่นชื่อว่ารุ่นทิคาปัญโย อยู่บ้านสนาม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ครับฮอดปีมาจัดบุญประเพณีสงกูทุกปี ที่ครบรอบมื้อขึ้น15 ค่ำของทุกปี บ่ได้เกี่ยวกับวันที่ตรงกับวันที่เท่าไหร่เฮาก็จัดเพราะว่า เอาคำเป็นหลัก คือเดือน5ขึ้น15 ค่ำเป็นหลักไม่ว่าจะเดือนมีนาก็ช่าง บางปีมันจะไปตกอยู่เดือนมีนาก็เป็นได้ถ้า8 2 หน นี่ถ้า8 หนเดียวมันจะอยู่ เมษาประมาณบางทีก็ก่อนสงกรานต์บางทีก็หลังสงกรานต์บางทีก็ส้มสงกรานต์
จ้ะ จ้า
ครับเป็นประเพณีใหญ่ของอำเภอวาปีปทุม เขาก็ได้รับงบประมาณ <coughs> สนับสนุนจากท้องถิ่นประจำ ท้องถิ่นคือองค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้ก ตั้งแต่การสนับสนุนโดยดีเสมอมา อำเภอวาปีปทุม ว่าเป็นเขาเป็นใจกลางของตำบล
จ้า
ครับเป็นจุดใหญ่ของตำบลเสือโก้กนะครับ
แล้ววันนี้พี่น้องมาจะเฮ็ดโรงทาน
ครับ ครับมื้อนี้ เฮียนผมเฮียนนายพดุงศักดิ์ จำรุ่นหินอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านสนาม มื้อนี้พี่น้องมาจากต่างจังหวัด มาร่วมงาน
จ้ะ
บุญสงกูน้ำกัน
เฮ็ดโรงทานเฮ็ดโรงทาน
ที่วัดบ้านสนาม ก็เลยมาเข้าใจกันเฮ็ดโรงทาน
จ้ะ
ไอติมนะครับโรงทานไอติมให้พี่น้องเขา
จ้ะ สนับสนุนโดยเจ๊หนิง
ได้ดื่มกินนะครับ ครับสนับสนุนโดย เจหนิงสนับสนุนโดยเจ Laa laa นะครับ
สมุทรปราการ อืม
จากฟินแลนด์เจหนิงจากสมุทรปราการ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวนี้
อดีตผอ. ณรงค์ศักดิ์ จากลำพูนนะครับ
จ้า โอเค
ได้เดินทางมา ร่วมกัน
ค่ะ
เป็นงานเป็นเกียรติในงานของมื้อนี้
จ้าโอเค
ครับถือว่าพี่น้อง เบิ่งกะแสดงความคิดเห็นนำกันหลายๆ
สิได้เบิ่งประเพณีเดี๋ยว
ครับเบิ่งประเพณีท้องถิ่น
จะถ่ายคลิปตอนที่อยู่วัดอีก
ครับ ตอนออกไปก็ครับก็จังเบิ่งแย่งกันไหม
ติดตาม ค่ะ ติดตามชมนะคะ
นะครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะดี อันนี้คือญาติๆมารวมกัน เหมือนต่อจากงานสงกรานต์ <laughs> เออเดี๋ยวจะถ่ายรอบๆบ้านให้ดูนะคะ อ้วนตุ้ยสวยเหมือนเดิมเป็น
เหมือนเดิมขอบคุณค่ะ
ยายอ้วนก็มาค่ะ ดีใจไหมยาย
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะลูกเต้ามาโฮมกันเรื่องได้มาทำบุญ
จ้ะ
บ้านน้องชาย
โอเค วันนี้มีอะไรกิน เดี๋ยวดู
ไม่อยากไปสมเอง
อาหารการกิน
เออ
อืม
ไปแล้วคุณยาย
เรียก ป้าหมอนนี่มาได้เป็นกรรมการ
อืม ผ่าบ่แม่
มาท่านอบต
ผ่าเนื้อนบ่แม่
จ้าเดี๋ยวกูกำลังมา
โอ้
อืม
แน่นอน
กูกำลังมาเอา ป้าหมอใส่อีกแล้วคุณลูก
นี่ก็
หน่อยๆก็พอใหญ่กิน
น้ำยาข้าวปุ้น
พยาบาลครับพยาบาล
ยากุ้มปลา
อืม
ปลาย่าง
ปลาย่าง
คุณมันยากบ
โอ้
นี่น้ำยาไก่ตั้งเห็ดด้วยนี่
ครบพร้อม
ว่าผู้เอกไหม
เนี่ย
พยาบาลจะเข้าไหม เรากำลังชื่อว่าปีมาก
เอาเพราะว่าจะได้จกถึงว่านะครับ ถึงว่าตัวนึง2,000นะครับ
ได้เลยแก
อืม บรรยากาศรอบๆบ้านพี่ชายนะคะมาบ้านพี่ชายจังหวัดอำเภอวาปีปทุม